สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง YouTube มื้อนี้ผมหนุ่มเมืองอาจเนาะเออคนเมืองอาจ ก็ มาอีกแล้วครับพาพี่น้องมาใส่กุ้งคือเก่า มาใส่กุ้งมาหาอยากหากินตามประสาอีสานบ้านเฮา วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาของคนมันทำ แล้วก็ ปลาร้าแล้วก็ลำแล้วก็หัวอาหารปลาดุก มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพาพี่ เขาก็ยังได้ถังสีนะยังได้เก็บ
เออว่ามันเงี้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้หลังจากที่ เราได้มาใส่กุ้งไว้เมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้ก็ สิได้พาพี่น้องมายามครับ ก็สวยเติบแล้วมื้อนี้ตื่นสวยจักหน่อย โอเคครับไปยามกันเลยไป ถืออยู่เด้อครับนี่ได้หลายอยู่ครับนี่พี่น้องครับนี่ นี่ครับหลังแรกครับ งามครับตัวงาม นี่ค โอเคครับครับหลังที่สองครับ นี่ครับ กุ้งครับนี่กุ้งหลังที่สอง เอาเมื่อนี่ สรุปแล้วมื้อนี้สองหลังนี่ พอได้อยู่ครับนี่แต่ว่าสองหลังนี่บ่ถือปานใดครับนี่ เพราะว่าผมใส่บ่ถือหม้อง ถ้าแม่นใส่ปลาหญ้านำกันหมดนั่นสิได้อยู่ครับนั่นแต่ว่าอีกสองหลังนึงผมผมมาใส่นี้นี่ ก็เคยมาใส่เทื่อนึงแล้วหม้องนี้แต่ว่ามันบ่ถือก็อยากลองหม้องใหม่เนาะ ก็บ่ถือคือเก่า สรุปว่าสู้หม้องหั้นบ่ได้ครับนั่น โอเค ครับบัดนี้มื้อแลงสิพาพี่น้องมาใส่ใหม่ ใส่มันไปเรื่อยนี่นะครับหาสูตรไปเรื่อยสูตรได้ดีก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง บอกพี่บอกน้อง เอาไปใช้เป็นแนวทางหาอยากหากินคือกัน ผมก็หาอยากหากินคือกันโอเคมื้อนี้ก็ เฮาก็ได้พออยากพอกินอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้ถึงว่าบ่ได้หลายก็ได้โอเคครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ